ครับช่องป้าหลานชวนชิมนะครับผมวันนี้มาขาย ปูนากันอีกแล้วจ้า
จ้ะไม่ได้ฟาร์มปูนาของท่าตะโกค่ะ
อันนี้ปูนาแท้ครับพี่รับประกัน
หนูมีทีมจับค่ะนะมันฝนมันตกออกแล้วจ้ะตอนเนี้ย
นี่ครับมาขายกันที่ลาดยาวนะครับ
ตัวเมียนะจ๊ะ
วันนี้นะครับวันที่ 18 สิงหาคมนะครับ 2568 ตลาดนัดลาดยาวนัดเย็นนะจ๊ะ เพิ่งมานัดแรกด้วยฝากเนื้อฝากตัวด้วยนะครับ ท่านผู้ชมทุกคน อันนี้เป็นแบบดองน้ำปลานะจ๊ะ เค็มพอดี แซ่บ ร้านอีแหววปูนาซิ่งนะครับใครสนใจก็ติดต่อสั่งได้นะครับผมมีราคาส่งนะครับรับประกันปูนาแท้จริงๆนะจ๊ะ
เดี๋ยววันไหนวันว่างจะพาไปจับ ไลฟ์สดให้ดู ให้ FC ดู นี่เทปูนะคะ
นาแท้ครับผมไม่ต้องกลัวของผมไม่มีเลี้ยงและรับประกันมันทุกตัวครับผม
ลูกค้ากำลังเลือกกันเลย
เลือกได้นะจ๊ะมีน้อยนะครับพี่เลือกได้เลือกเลย พอแล้วกัน อยู่กันตลาดนัดลาดยาวนะครับนัดเย็น
ฝาก FC กดไลค์กดแชร์กด
นี่
Subscribe ให้ด้วยนะคะนานๆจะได้ทำคลิปนะคะแต่ช่วงนี้ก็จะขยันทำทุกวันนะคะเดี๋ยวคุณหม่อมป้าโทรมาว่านะคะ <laughs> โทรศัพท์เสียไปเครื่องนึงนะคะตอนนี้
ถ้าจะดูได้ง่ายตัวผู้จะเป็นทรงกล้ามใหญ่นะครับ
ก็เลยเงียบหายไป
เนี่ยอย่างนี้ตัวเมียทั้งนั้นเลยครับเนี่ยที่เห็นนี่ตัวเมียเยอะมาก
โลเท่าไหร่ตัวละ100พี่เลือกได้
เอาโต๊ะเอาไปเอาเท่าไหร่10 โลหรือ5 โล
โต๊ะเตี้ยไม่มีเหรอ
นั่นแหละ
นู่นอะลัง
มีเตี้ยมีสูงนั่งเตี้ยอีกแล้วดูนี่เนี่ยลูกค้าเนี่ย
หนูอะ
ขีดก็ได้พ่อขีด2ขีดก็ขายนะครับ
สาหร่ายแต่ปู
ตัวเมียล้วนเอาให้พ่อค้าเลือกให้เปล่าป้ามา นี่ก็เมียเนี่ยไม่ต้องไปเลือกอะไรมาก นี่ก็เมียเนี่ย นี่ใหญ่สุดแค่นั้นเนี่ย
อ่ะป้าทางนี้จะถ่ายคลิป
ย่อยๆเลือกเอาเองเลยย่อยๆอ่ะ อันนี้8 ขีดครับพี่ อ๋อออสเตรเลียจ้า <laughs> ปูแถวพนมลอกแม่ <laughs> ปูท่าตะโกครับผม เล่นไปด้วยเลยเห็นไหมล่ะ
แม่จับถุงดิแม่จับถุงดิ
เลือกได้นะครับ
ก็สงสัยไง
เห็นไหมมาไกลไหมล่ะมาไกลไหมล่ะ
ที่เข้ามาขายเขาไม่อย่างนี้กันคุณลูกค้า
ของเขาที่เขาไม่กล้าให้เลือกเพราะว่าต้นมาเขา
ของผมให้เลือกครับ
ไปต่อไม่ได้
ของผมปูนาแท้
เลีย
ใช่มาไกลขึ้นเครื่องบินเขาเลยช่วยอุดหนุนครับผม
แม่จับถุงข้างนี้สิ
<laughs> แม่สายห้ามาครับ
ใครเข้ามาเลยค่ะปู
โลละ100ครับพี่เลือกได้นะ
สุดท้ายแล้วนะหมดแล้วจริงๆ
เลือกได้ครับพี่นี่ก็หมดกันทุกอย่างเป็นที่เรียบร้อยนะครับสำหรับร้านยี่แหววปูนาซิ่งเดี๋ยวปูอย่างอันนี้จะหน่อยครับ
เลือกได้นะจ๊ะสุดท้ายแล้วจ้ะ เอาไป 90 บาทลดแล้วลด10 บาทแล้ว
สุดท้ายแล้วมันเหลือไม่กี่โลแล้วครับเลือกได้เลยให้แม่ค้าเลือกให้ก็ได้นะครับ โอเคครับสำหรับวันนี้ตลาดนัดลาดยาวนะครับก็ขอบพระคุณลูกค้าทุกท่านนะจ๊ะ ยังไงก็ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด subscribe ให้ด้วยนะครับ สำหรับวันนี้สวัสดีจ้า